ความผิดปกติที่เกิดจาก ventricles ได้แก่ ventricle เต้นก่อนจังหวะ หรือที่เรียกว่า premature ventricular contraction หรือ PVC PVC เกิดจาก ventricles บีบตัวก่อนกำหนด โดยมีจุดกำเนิดคลื่นไฟฟ้า อยู่ในกล้ามเนื้อ ventricles นอกระบบการนำไฟฟ้าตามปกติ ทำให้การกระจายของคลื่นไฟฟ้าผ่านทั่ว ventricles ได้ช้าลง รูปร่างของ QRS ก็จะเปลี่ยนไป พบได้บ่อยในผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ความไม่สมดุลของอิเล็กโทรไลต์ หรือพิษจากยาดิจิทาลิส อัตราการเต้นอยู่ในช่วงปกติ ถ้า PVC เกิดไม่บ่อย จังหวะสม่ำเสมอ ยกเว้นจังหวะที่เกิดก่อนกำหนด และตามด้วยช่วงหยุดชดเชยที่สมบูรณ์ P wave จะไม่พบ P wave ในจังหวะที่เกิดก่อนกำหนด PR interval จะไม่พบในจังหวะ PVC เพราะคลื่นไฟฟ้าที่ทำให้เกิด PVC ไม่ได้ส่งมาจากระบบการนำไฟฟ้าปกติ แต่ส่งมาจาก ventricles QRS complex ของ PVC ไม่เพียงแต่เกิดก่อนกำหนดที่คาดไว้ ยังมีรูปร่างไม่ชัดเจน กว้าง มีหยัก และมักมีแอมพลิจูดสูงกว่าปกติ การรักษาขึ้นอยู่กับสาเหตุและอาการ การเกิด PVC มีความสำคัญขั้นวิกฤต เนื่องจากอาจนำไปสู่ ventricular tachycardia หรือ ventricular fibrillation หากเกิดขึ้นบ่อยเท่ากับหรือมากกว่า 6 ครั้งต่อนาที อาจพิจารณาให้ยาต้านการเต้นผิดจังหวะ โดยทั่วไปจะใช้ลิโดเคน 50-100 มิลลิกรัม ให้ทางหลอดเลือดดำทันที Ventricle เต้นเร็วกว่าปกติชนิดรุนแรง Ventricular tachycardia หรือ VT Ventricular tachycardia สาเหตุเกิดจาก ectopic focus ตำแหน่งเดียว หรือหลายตำแหน่งใน ventricles ส่งคลื่นไฟฟ้าออกมากระตุ้น ventricles ในอัตราเร็วมากและสม่ำเสมอ การบีบตัวของ ventricle ไม่สัมพันธ์กับการบีบตัวของ atrium พบบ่อยในผู้ป่วยโรคหัวใจ โดยเฉพาะผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายอย่างเฉียบพลัน อัตราการเต้น ventricles บีบตัวเร็ว อัตราอยู่ในช่วง 140-220 ครั้งต่อนาที และอาจเร็วกว่านี้ได้ จังหวะค่อนข้างสม่ำเสมอ มีทั้งแบบที่คลำชีพจรได้ และไม่มีชีพจร P wave ไม่ค่อยพบ ส่วนใหญ่กลืนไปกับ QRS complex และ P wave จะเป็นอิสระจาก QRS complex PR interval วัดไม่ได้ เนื่องจาก ventricle บีบตัวจากการกระตุ้นของ ectopic focus ภายในผนังของ ventricles เอง จึงไม่มีการนำไฟฟ้าจาก atrium ไปยัง ventricles QRS complex จะกว้าง รูปร่างไม่ชัดเจน เป็นลักษณะของ PVC ที่เกิดต่อเนื่องกัน หรืออาจมีลักษณะของ PVC ที่ติดกัน 3-6 ตัว แล้วหายไปเอง เรียกว่า Short Run Ventricular Tachycardia T-wave จะเกิด deflection ไปในทางตรงข้ามกับ QRS complex การรักษา ถ้าเกิด ventricular tachycardia ไม่มีชีพจร ให้ทำ defibrillation 120-200 จูล ต่อด้วยนวดหน้าอกอีก 2 นาทีทันที แล้วจึงพิจารณาคลื่นไฟฟ้าหัวใจอีกครั้ง ให้ปฏิบัติตามอัลกอริทึม CPR 2020 ถ้าเกิด ventricular tachycardia มีชีพจร เกิดติดต่อกันนาน และผู้ป่วยเริ่มมีอาการความดันโลหิตต่ำ ระดับความรู้สึกตัวเปลี่ยนไป ให้เตรียมทำ cardioversion 100 จูล และอาจพิจารณาให้ยา procainamide 20-50 มิลลิกรัมต่อนาที หยดทางหลอดเลือดดำ หรือยา amiodarone 150 มิลลิกรัม หยดทางหลอดเลือดดำ แล้วตามด้วย 1 มิลลิกรัมต่อนาที กรณีป้องกันการเกิดซ้ำ หรือเปลี่ยนไปเป็น ventricular fibrillation Ventricle เต้นสั่นพลิ้ว หรือ ventricular fibrillation สาเหตุเกิดจากการบีบตัวของ ventricles อย่างรวดเร็ว ไม่สม่ำเสมอ และไม่ประสานงานกัน ทำให้เลือดถูกบีบออกจากหัวใจน้อยมากหรือไม่ออกเลย มักพบในผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน พิษจากดิจิทาลิส และผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะหัวใจวายระยะสุดท้าย อัตราการเต้นจะไม่สามารถนับได้ จังหวะไม่สม่ำเสมอ และเกิดต่อเนื่องอย่างไม่เป็นระเบียบ ไม่สามารถคลำชีพจรได้ P QRS complex และ T ไม่สามารถแยกได้ แตกต่างจากความผิดปกติต่างๆ อย่างสิ้นเชิง การรักษาหากเกิดขึ้นและไม่ได้รับการแก้ไข ผู้ป่วยจะเสียชีวิตภายใน 2-3 นาที หากเกิดขึ้นต้องตรวจดูให้ชัดเจนว่าเป็น ventricular fibrillation ได้ทันที และถูกต้อง ผู้ป่วยจะหมดสติ คลำชีพจรไม่ได้ รูม่านตาขยาย ให้ปฏิบัติตามอัลกอริทึม CPR 2020